สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ก็จะเป็นสปอยหลุดมังงะมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับซึ่งตอนนี้ยูจิของเราเนี่ยกำลังได้เฉิดฉายแล้วนะครับผมกำลังเหมือนเก่งขึ้นนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเนื้อหาในตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างจากในตอนที่แล้วมิเกลกับลาลูเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยต่อสู้ใช่ไหมแล้วยูจิกับมากิรวมถึงโจโซด้วยนะครับก็ได้กลับเข้ามาร่วมต่อสู้ด้วยเช่นกันได้รุมสุคุนะพอเปิดมาในตอนนี้สุคุนะเนี่ยก็มีสภาพร่างกายที่อ่อนแอลงไปกว่าเดิมนะครับผมเพราะว่าแขนในปัจจุบันของสุคุนะที่มันใช้ได้มันเหลือเพียงแค่ข้างเดียวนะครับก็คือแขนข้างขวาด้านบนส่วนแขนข้างซ้ายเนี่ยถูกตัดขาดไปสองข้างแล้วใช่ไหมครับแล้วส่วนแขนขวาด้านล่างก็ถูกทำลายจนบาดเจ็บสาหัสบวกกับในตอนนี้สุคุนะมีพลังอาคมย้อนกลับเนี่ยไม่เพียงพอในการรักษามันขึ้นมานะครับจึงทำให้สุคุนะไม่สามารถใช้ท่าผ่าโลกาได้เพราะการจะใช้ท่าผ่าโลกาจำเป็นต้องทำการประสานอินแล้วก็ไล่คาถาก่อนใช้งานนั่นเองก็เลยทำให้ทางฝั่งนักคุณไสยเนี่ยมีความหวังขึ้นมานะครับว่าจะเอาชนะสุคุนะได้แต่ทว่าสุคุนะก็ได้ทำการใช้ประกายทมิฬหรือว่าโคคุเซนประกายแสงสีดำเนี่ยต่อยใส่ลาลูนะครับเพื่อที่เหมือนจะกระตุ้นเอาพลังอาคมย้อนกลับให้กลับคืนมาใช้ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้โกโจก็เคยทำนะครับการใช้ประกายทมิฬสองครั้งทำให้พลังไสยเวทในการย้อนกลับเนี่ยมันฟื้นฟูกลับขึ้นมาในตอนนี้ตัดไปที่โกโจนะครับโกโจได้มีการพูดถึงท่าโคคุเซนหรือว่าประกายแสงสีดำมีคนถามโกโจนะครับว่าทำไมเขาเนี่ยถึงไม่ค่อยใช้ประกายแสงสีดำเลยหรือทำไมโกโจเนี่ยถึงใช้ประกายแสงสีดำได้โกโจก็เลยได้ถามกลับนะครับว่าทำไมคนเนี่ยชอบคิดว่าเขาสามารถทำได้แต่แล้วโกโจก็เข้าใจนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยคิดว่าเขามีดวงตาลิคุกันโกโจต้องสามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกแน่นอนแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นโกโจบอกว่ามันก็ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับสำหรับการเปิดใช้ท่าประกายแสงสีดำมันเหมือนเป็นการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมากกว่านะครับแม้แต่กับโกโจก็ตามโกโจบอกว่าถ้าเกิดเทียบกันตามสถิติแล้วเนี่ยนานามิมีสถิติที่ดีกว่าเขานะครับในการใช้ประกายแสงสีดำได้แบบต่อเนื่องแต่ในแง่ของเวลาในการต่อสู้ทั้งหมดแล้วเนี่ยคือโกโจชนะนะครับเพราะว่าเนื่องจากการต่อสู้ของโกโจมันจะเป็นการต่อสู้ที่ใช้เวลาน้อยจบเร็วนะครับเผด็จศึกคู่ต่อสู้ได้เร็วจึงทำให้โกโจเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสในการโจมตีคนอื่นด้วยประกายแสงสีดำสักเท่าไหร่ซึ่งก็มีคำอธิบายจากอาจารย์เกเกะนะครับว่าในเวลาต่อมาเนี่ยสถิติของโกโจก็ถูกแซงโดยยูจิไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเออจำนวนคนที่ใช้โคคุเซนในระยะเวลาที่มันติดต่อกันได้มากที่สุดอะไรประมาณนี้ของยูจิถ้าเกิดผมจำไม่ผิดมันน่าจะอยู่ประมาณแบบ สี่ถึงหก ครั้งประมาณนี้นะครับที่ใช้ติดต่อกันในระยะเวลาอันสั้นตัดกลับมาที่การต่อสู้ในปัจจุบันซึ่งตอนนี้มิเกลเนี่ยก็วิเคราะห์สถานการณ์นะครับว่าสถานการณ์มันอาจจะแย่ลงก็ได้เพราะว่าตอนนี้สุคุนะอาจจะกำลังได้พลังกลับคืนมายูจิก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าสุคุนะจะได้ไสยเวทย้อนกลับกลับคืนมาเหมือนกับตอนโกโจหรือเปล่า ดังนั้นโจโซเนี่ยเลยคิดว่าต้องร่วมมือกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมิเกลลาลูที่อยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือต้องจัดการสุคุนะให้ได้ก่อนที่พลังไสยเวทย้อนกลับของสุคุนะมันจะกลับมาเป็นปกติตอนนี้ยูจิกับโจโซก็ได้เข้าร่วมต่อสู้กันนะครับซึ่งยูจิเนี่ยก็ไปหาราวจับบันไดที่ไหนมาไม่รู้นะครับผมมาล็อกตัวสุคุนะไว้ไม่ให้สุคุนะเนี่ยขยับตัวจากนั้นก็เปิดช่องให้โจโซมีโอกาสในการใช้ท่าเจาะโลหิตโจมตีใส่สุคุนะในระยะประชิดแต่ทว่าสุคุนะก็ขัดขืนโดยการเอาตัวเองออกมาจากระยะการโจมตีนะครับแต่ทว่าในตอนนั้นมากิเนี่ยก็ได้วิ่งออกมาบล็อกสุคุนะเอาไว้นะครับโดยการใช้ดาบแทงเข้าไปที่สุคุนะแต่ทว่าสุคุนะก็จับดาบของมากิเอาไว้ได้นะครับไม่ให้มากิเอาดาบแทงเข้าถึงตัวในตอนนี้เหมือนสุคุนะก็พยายามขัดขืนมากินะครับจากนั้นสุคุนะก็ได้ชาร์จพลังไปที่หมัดข้างขวานะครับผมแล้วก็ได้ใช้โคคุเซนโจมตีใส่มากิอีกหนึ่งครั้งนะครับเท่ากับตอนนี้เป็นการใช้โคคุเซนครั้งที่สามของสุคุนะในวันเดียวแล้วนั่นเองซึ่งมากิที่โดนโคคุเซนโจมตีเข้าไปอีกหนึ่งชุดเนี่ยก็เรียกได้ว่าบาดเจ็บเหมือนกันแต่ว่าก็ยังสามารถลุกขึ้นต่อสู้ได้อยู่แต่ทว่าในตอนนั้นสุคุนะมันก็เตรียมซ้ำการโจมตีมากิโดยการปล่อยท่าฟันไปที่มากินะครับแต่โชโซเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยนะครับโดยการปล่อยท่าเลือดเนี่ยไปบล็อกการโจมตีของสุคุนะไว้ได้จากนั้นโชโซเนี่ยก็พยายามอ้อมเข้าไปโจมตีใส่สุคุนะแต่ทว่าก็โดนสุคุนะโผล่มาจากด้านหลังนะครับคว้าคอเสื้อของโชโซแล้วก็ได้เหวี่ยงโชโซเนี่ยอัดเข้าไปกับกำแพงนะครับจากนั้นก็ได้ใช้โคคุเซนหรือว่าประกายแสงสีดำเข้าไปอัดใส่โจโซแบบเต็มๆอีกหนึ่งคนนะครับแต่ถ้าว่าโจโซเนี่ยก็ได้ใช้วิชาเลือดของเขาเนี่ยครับเป็นเหมือนเกราะป้องกันนะครับทำให้เขาได้รับความเสียหายที่ไม่มากสักเท่าไหร่จากโคคุเซนของสุคุนะในจังหวะที่สุคุนะอัดประกายแสงสีดำใส่โจโซเนี่ยในตอนนี้ยูจิก็ได้เข้ามาต่อยหน้าสุคุนะไปเต็มๆนะครับเพื่อช่วยโจโซโจโซบอกว่าไม่ว่าสุคุนะจะใช้โคคุเซนกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเพื่อฟื้นฟูพลังอาคมให้กลับมาเนี่ยแต่ว่าตราบใดที่สุคุนะยังโดนยูจิต่อยซ้ำๆแบบนี้ไม่หยุดไม่หย่อนอาคมแล้วก็การ control ร่างกายของสุคุนะที่มีเมงุมิอยู่ข้างในเนี่ยก็จะทื่อลงนั่นเองตัดไปที่มิเกลกับลาลูนะครับซึ่งตอนนี้มิเกลเนี่ยก็บอกว่าเออพวกเราเนี่ยพอกันได้แล้วพวกเราเนี่ยควรล่าถอยกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็เกินหน้าที่ที่พวกเราเนี่ยจะทำได้แล้วแต่ลาลูปฏิเสธนะครับบอกว่าเขายังมีเรื่องที่ต้องทำอยู่ส่วนทางยูจิก็ได้เข้าสู้กับสุคุนะแบบตัวต่อตัวนะครับพยายามใช้แม่ไม้มวยไทยเนี่ยอัดใส่สุคุนะแต่ทว่าก็โดนสุคุนะคว้าตัวทุ่มลงที่พื้นนะครับแล้วก็กำลังจะทุบใส่ยูจิในระยะประชิดแต่ทว่ายูจิก็ได้พนมมือแล้วก็ได้ใช้ท่าเจาะโลหิตนะครับหรือว่าวิชาควบคุมเลือดยิงเข้าใส่หน้าสุคุนะจนเกิดเลือดออกซึ่งก็เท่ากับเป็นการยืนยันแล้วนะครับผมว่าตอนนี้ยูจิของเราสามารถใช้วิชาควบคุมเลือดของพวกพี่น้องคันคำสาปได้ตอนนี้สุคุนะก็ได้ผลักตัวยูจิออกไปนะครับแต่ทว่ายูจิของเราเนี่ยก็ได้ตั้งท่าแล้วนะครับเตรียมปล่อยการโจมตีครั้งใหญ่ใส่สุคุนะแล้วก็ได้มีคำอธิบายขึ้นมาว่ามาฮิโตะเนี่ยเคยสัมผัสได้ถึงช่วงเวลาก่อนที่ยูจิจะใช้ท่าประกายแสงสีดำนะครับและในตอนนี้สุคุนะก็สามารถสัมผัสได้เช่นกันว่ายูจิกำลังจะโจมตีเขาด้วยท่าประกายแสงสีดำแต่ทว่าจิตใจ ของสุคุนะในปัจจุบันกำลังถูกเบี่ยงเบนไปที่อื่นนะครับโดยคนที่มาเบี่ยงเบนจิตใจของสุคุนะเนี่ยก็คือลาลูนั่นเองนะครับลาลูได้ใช้อาคม Heart Catch หรือว่าอาคมแบบหยิบจับคว้าหัวใจอะไรประมาณนี้นะครับของเขาเนี่ยเข้ามาคว้าจับสุคุนะนะครับซึ่งการที่ลาลูคว้าจับใครก็ตามเนี่ยมันไม่ใช่แค่คว้าจับที่ตัวกายภาพอย่างเดียวแต่ว่าสติความนึกคิดภายในเนี่ยก็จะถูกเบี่ยงเบนไปด้วยเช่นกันก็เลยทำให้ในตอนนี้ลาลูเข้ามาเบี่ยงเบนความสนใจของสุคุนะในขณะที่ยูจิกำลังชาร์จพลังเตรียมปล่อยโคคุเซนแบบมหาศาลมากๆใส่สุคุนะนั่นเองนะครับและมันก็เป็นไปตามแผนการนะครับเพราะว่าตอนนี้ยูจิของเราเนี่ยก็ได้ทำการเข้าไปอัดประกายแสงสีดำหรือว่าโคคุเซนที่พลังรุนแรงมหาศาลมากๆใส่สุคุนะไปแบบเต็มๆนะครับคือเป็นประกายแสงสีดำที่น่าจะรุนแรงมากๆนะครับผมเพราะว่ามีขีดสีดำเนี่ยเต็มหน้ากระดาษเลยขนาดสุคุนะใช้โกโจใช้ยังมีแค่แบบประกายเล็กๆใช่ไหมครับขึ้นมารอบๆแต่คือยูจิในหมัดนี้เนี่ยประกายแสงสีดำคือเต็มกระดาษไปเลยนะครับผมแล้วก็มีคำอธิบายขึ้นมานะครับว่าด้วยการปลดล็อกศักยภาพขั้นสูงของเขาผ่านแสงสีดำท่ามกลางแสงสีดำจำนวนมหาศาลที่กระจายอยู่รอบๆพลังของอิตาโดริยูจิได้ตื่นขึ้นมาแล้วแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับสำหรับสปอยหลุดมังงะมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยห้าสิบหก ในที่สุดเราก็กำลังจะได้เห็นพลังที่แท้จริงของยูจินะครับผมเพราะว่าได้มีการบอกว่าพลังที่แท้จริงของยูจิได้ตื่นขึ้นมาแล้วซึ่งตัวละครที่ออกมาก่อนหน้าเนี่ยอย่างลาลูแล้วก็มิเกลเนี่ยก็ไม่น่าจะตายแล้วมั้งนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นตัวละครที่แบบเออมาช่วยให้ยูจิต่อสู้กับสุคุนะเหมือน support เฉยๆนะครับไม่ได้มาดวลเดี่ยวกับสุคุนะหลังจากนี้เราก็น่าจะได้เห็นบทของพระเอกยาวๆหรือเปล่านะครับน่าจะถึงคิวยูจิออกโรงแบบเต็มที่แล้วนั่นเองนะครับผมก็มารอดูกันนะครับว่าพลังที่แท้จริงของยูจิเนี่ยที่มันตื่นขึ้นมาเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับผมแต่ต่อให้พลังของยูจิมันจะตื่นขึ้นเก่งขึ้นยังไงก็ตามแต่อย่าลืมว่าตอนนี้สุคุนะยังไม่เอาจริงนั่นเองนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ